ชมพู่ยอมพูดแล้ว ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นดราม่าที่กำลังถกเถียงกันอย่างหนักอยู่ในตอนนี้สำหรับเรื่องความเหมาะสมของการโชว์หน้าลูกดาราผ่านสื่อ โดยฝั่งหนึ่งก็เห็นด้วย ในขณะที่อีกฝั่งติงว่าไม่ควร เพราะต้องคำนึงถึงสิทธิของเด็กด้วย เพราะเขายังตัดสินใจเองไม่ได้ว่าจะยอมหรือไม่ยอม ล่าสุดตัวแม่ชมพู่อารยา ซึ่งเป็นคุณแม่ดาราที่มีลูกๆสุดน่ารัก และเป็นขวัญใจแฟนๆถึง 3 คน คือ น้องสายฟ้าพายุ และน้องแอบิเกล ลูกสาวคนเล็ก ก็ออกมาพูดเรื่องนี้เช่นกัน โดยอธิบายเหตุผลการตัดสินใจเปิดหน้าลูกๆออกสื่อ ว่าสะดวกที่ให้ทุกคนได้เห็น อย่างน้อยก็เป็นภาพจากเรา เรื่องนี้คงต้องแล้วแต่บ้านเลยค่ะ บ้านใครบ้านมัน จริงๆ ตั้งแต่ก่อนที่สายฟ้าพายุจะเกิด ก็มีการคุยกับพ่อเขาเหมือนกันว่าพี่เราเอายังไงเรื่องนี้ดี เพราะไม่ใช่ว่ามันไม่เป็นประเด็นที่ไม่มีใครพูดถึง แต่เราเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเลี่ยงได้ เลยคิดว่าให้ทุกคนเห็นโดยผ่านการคัดกรองของเราดีกว่า อย่างน้อยยังเป็นภาพจากเรา